ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลจากผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงค่ำวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่รังลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
พี่ได้ก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชีวิตของพี่ในรั้วเฉลิมขวัญสตรี ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นครูที่ปรึกษา สิบห้า ปี เป็นหัวหน้าระดับจนกระทั่งเกษียณณวันนี้ สิบสอง ปี รวมแล้วเบ็ดเสร็จ ยี่สิบเจ็ด ปี ขอฝากความรัก ความผูกพัน ความคิดถึง ความเอื้ออาทร ทุกๆเรื่องราวถึงน้องๆครูที่ปรึกษาทุกคน จากการทำงานที่ประสานกันระหว่างพี่และน้องๆทุกคนนั้น ได้รับความร่วมมือจากน้องๆเป็นอย่างดี ขอชื่นชมในศักยภาพ และคุณภาพ ของคุณครูทุกคนที่เปี่ยมล้นต่อลูกๆนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง พี่พูดกับคุณครูทุกๆคนรวมทั้งฝ่ายบริหารว่า ครูที่ปรึกษาระดับชั้นม หนึ่ง นี้ ถือว่าเป็นครูที่มีศักยภาพอย่างเปี่ยมล้น ดูแลนักเรียนเปรียบประดุจลูก ความละเอียดอ่อนตรงนี้นั่นคือเป็นการบ่งบอกถึงศักยภาพการทำงานของน้องๆ พี่เชื่อมั่น ในคุณภาพของความเป็นครูของน้องๆทุกๆคน ขอขอบใจน้องๆ คุณครูที่ปรึกษาระดับชั้นม หนึ่ง ทุกคน ที่มอบความรัก ความหวังดี ความปรารถนาดี จนมาณถึงวันนี้ พี่ซึ้งใจเกินคำที่จะบรรยายออกเป็นคำพูดได้ เรื่องการทำงานพี่คงไม่ฝากฝังอะไร เพราะเห็นคุณภาพศักยภาพของน้องๆทุกคน นี่คือความจริงนะคะ ที่พี่ได้พบเห็น การทำงานของพี่ที่ปฏิบัติมา ทุกอย่างที่พี่กระทำ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ได้รับมอบหมาย หรืองานที่กระทำ ที่จะลงสู่นักเรียนนั้น ทุกงานทุกเรื่องราว ที่พี่กระทำ พี่กระทำด้วยใจ ทุกอย่างเจาะลึกลงลึก ลงไปด้วยใจ สิ่งที่ตอบแทนสิ่งที่ได้มา มันก็จะเป็นความภาคภูมิใจ ทุกงานขอให้ทำด้วยความเต็มใจ เต็มศักยภาพ เต็มความสามารถ ไม่ว่างานชิ้นนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ผลสัมฤทธิ์ที่ออกมานั้น มุ่งเป้าหมายไปที่นักเรียนทุกคนและความภาคภูมิใจจะเกิดในความเป็นครู นี่คือสิ่งที่ปฏิบัติมาตลอดชีวิตของความเป็นครูของพี่ ท้ายสุดนี้พี่จะขอบอกกับน้องๆว่า การที่เราได้มาพบผ่านกันในครั้งนี้ ใช่ว่าเป็นสิ่งที่บังเอิญ หวังว่าน้องคงเข้าใจ ฝากความรัก ความคิดถึง ความผูกพัน เยื่อใยสัมพันธ์ทั้งหมดตลอดระยะเวลาที่เราได้พบพากันนั้น ขอให้เป็นรักที่เป็นรักนิรันดร์ตลอดไปแล้วพบกันค่ะ
ความเป็นครูของพี่นะคะ พี่ก็จะมีความรู้สึกว่าพี่จะผูกพันกับโรงเรียนกับเพื่อนร่วมงานและก็ ลูกศิษย์หรือลูกๆของเราเนี่ยนะพี่จะเปรียบโรงเรียนเหมือนกับบ้าน เปรียบเหมือนกับบ้านเลย อยู่มาสี่หลังก็รักทุกบ้าน รักทุกหลัง เอาแล้ว <laughs> แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็เหมือนกับ เอ่อ ญาติพี่น้อง ถ้าใครเข้าถึงในหัวใจของพี่จริงๆเนี่ย พี่จะเป็นคนจะรู้เลยว่าพี่เป็นคนรักพี่รักน้องนะคะ ส่วนลูกศิษย์นี่ก็คือลูกนะ เราก็จะผูกพันกันจนวันตายแหละนะคะ โอ้ย <laughs> น้องๆนี่ก็ทำงานดีกันอยู่แล้วนะ พี่เชื่อ พี่เชื่อ เอ่อ ความเป็นครูของน้องๆทุกคนแหละนะ ดูแลเอาใจใส่ พี่สังเกตดูน้อง น้อง เอ่อ ครูที่ปรึกษามหนึ่งเนี่ยจะเอาใจใส่ เอ่อ ลูกๆเราอย่างดีและใกล้ชิดที่สุดอะนะ เด็กๆเขาจะอบอุ่นเขาเดี๋ยวฝากอีกนิดนึง ลูกศิษย์ของเรานี่ก็คือเนื้อนาบุญของพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าเรายิ่งทุ่มเทให้ความรู้ให้ความรักความอบอุ่นกับเขาเนี่ยนะ เขาก็จะ เอ่อ เจริญเติบโตไปก้าวหน้า เราก็จะก้าวหน้าด้วย พี่มาอยู่ที่นี่ พี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่มาอยู่ เอ่อ เวลาสั้นๆนะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่พี่จะออกจาก จะลาออกละ จะลาออกจากโรงเรียนนี้ละ ด้วยสุขภาพผ่าตัดมาเนาะ เราจะมีความคิดว่าเราจะต้องหยุดไหม จะลาออกไหม จะอะไรไหม แต่มานึกถึงลูกศิษย์อะค่ะ ไม่รู้ <laughs> พลังใจอะไรมานะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากอยู่ อยากอยู่ต่อ อย่าเพิ่งตายนะ บอกกับตัวเองนะคะ มันเป็นปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรา เรา เรา เราต้องสู้กับโรคภัยของเรา เพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่ต่อ พี่ก็อยากจะบอกน้องๆที่คนไหนที่ท้อนะ นึกถึง นึกถึงพี่เลย อืม ปาฏิหาริย์เนี่ย ตรงเนี้ย ปาฏิหาริย์แห่งรักจากลูกศิษย์จากเราเนี่ย เราก็มีความสู้ พอมา พอรักษาตัวแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ย นั่งอยู่ที่อาคาร สิบสี่ ห้องพักครูเนี่ย พี่ก็มีความรู้สึกว่า อืม การมีชีวิตอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นประเด็นท้าทายของพี่ คนอื่นอาจจะมีประเด็นที่จะทำวิจัยแต่ของพี่เนี่ยคือประเด็นท้าทายของการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ และพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะมีชีวิตอยู่ต่อถึงทุกวันนี้ แต่พอมาถึงวันนี้นะพี่ก็เดินร้องไห้ไปตลอดเลย เพราะคิดถึง เพราะคิดว่าไม่น่าจะมาถึงจุดนี้ จุด <laughs> แบบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ถึงเกษียณนะคะ แต่ว่า แต่ว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างที่ ที่ทำให้เราอยู่ อยู่ อยู่จนถึง ก็เลยเชื่อ เชื่อเรื่อง เรื่องของความรัก ความ ความรักที่ก่อให้เกิด เอ่อ ปาฏิหาริย์จากคนที่คิดว่าน่าจะ ตอนนี้ผ่าตัดเนี่ยคิดว่าจะต้องเสียชีวิตละ คือชีพจรมันต่ำลงไปหมด ได้ยินแต่หูไม่ได้ยิน แต่ใจก็ยังคิดอยู่ วนอยู่กับโรงเรียน วนอยู่กับลูกศิษย์ วนอยู่กับเพื่อนร่วมงาน มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าใจมันก็ชีพจรก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หมอก็ยังบอกว่า อืม ไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็อยากจะให้น้องๆน่ะ อืมอดทน ต่อสภาพอะไรหลายๆอย่างต่อสู้พี่ก็ต่อสู้มาเยอะนะกับกับเรื่องที่มันมันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแทบทุกวันน่ะนะทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลากับลูกศิษย์กับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับตัวไปก็อยากจะฝากให้น้องๆเนาะ รักโรงเรียนของเรารักเพื่อนร่วมงานรักลูกศิษย์ของเรานี่คือเนื้อนาบุญของเราดูแลเขาดีๆแล้วเราก็จะเจริญก้าวหน้าในอาชีพของเรานะคะพี่เชื่อเชื่อเรื่องนี้นะคะอยากให้น้องๆน่ะ มีความสุขนะมีความเจริญมีความก้าวหน้า ไม่ว่า ยังไง <laughs> ไม่ว่ายังไงเรา ก็ยังจะกลับมาพบกันในตรงนี้พี่ชอบมากเลยพี่ร้องเพลงไม่เป็น แต่ในในหัวใจของพี่มันเป็น มันเป็นถ้อยคำที่ ที่พูดออกมาไม่หมดเพราะว่ามันอยู่อยู่ข้างในแต่คนที่เข้ามาสัมผัสได้ก็จะรู้ว่าเออพี่เป็นคนจริงใจนะรักนะห่วงใยแล้วก็เป็นคนรักพี่รักน้องนะรักลูกรักหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอยู่กันด้วยความรักความเมตตาต่อกันนะคะ มันจะทำให้เราการทำงานของเรามีความสุข <laughs> รักนะคะ รักนะคะ
ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่าจะนานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นคำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่าจะนานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นคำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน เออ ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนี้เธอไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน